สู้ๆอะไรก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Sims สี่ ซึ่งคอนเทนต์ในวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำการสร้างบ้านเพื่อฆ่าซิมโดยเฉพาะค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าใครจะเป็นคนที่ตายเป็นคนแรกแล้วก็ใครจะเป็นคนที่อยู่รอดเป็นคนสุดท้าย และนี่ก็จะเป็นบ้านที่เราโหลดมาจากแกลเลอรี่นะคะ ซึ่งสวยมากๆเลย เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ที่ description นะคะ เผื่อใครอยากตามไปโหลดเนาะ ซึ่งภายในตัวบ้านเนี่ยก็จะเป็นบ้านทั่วไปเลยค่ะ แบบบ้านธรรมดา มีที่แบบว่าสามารถฆ่าซิมได้ก็แค่เตา แต่สิ่งที่สำคัญค่ะ คือตรงนี้ นี่คุณผู้ชม จุดที่จะมาฆ่าซิมของเราก็จะเป็นจุดนี้นี่เอง เป็นแบบว่าต้นหน้าวัวอะไรอย่างนี้ มีการแบบเอาเค้กมาหลอกล่อนะคะ โอ้ย ซึ่งคุณสมบัติพิเศษของเจ้าต้นวัวเนี่ย จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราก็ไปรอรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ อ่า ก็เริ่มต้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับการแข่งขันนี้คุณดอน คุณผู้ชม คุณดอนขึ้นมาเล่นคอมค่ะ เขาสามารถเบี่ยงเบนความสนใจจากต้นหน้าวัวของเราได้ ด้วยการขึ้นมาเล่นคอม ส่วนคนอื่นๆก็ยังยืนคุยกันอยู่หน้าบ้านอยู่เลยนะคะ เฮ้ย ไม่มีใครคิดจะสนใจต้นวัว อุ๊ย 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 ดูเหมือนว่าจะมีคนโดนกิน โอ้โห นึกว่าจะเกมไวซะแล้วค่ะ มีนะคะ หญิงสาวผู้หนึ่งนะคะ โดนต้นหน้าวัวรับประทานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่สงสัยว่าจะไม่อร่อย โอ้ ตอนนี้คุณผู้หญิงคนนี้นะคะ ก็รู้สึกอ่อนเพลียเป็นอย่างมากเลย แล้วก็รู้สึกโสโครกนะคะ เฮ้ย เอาว่า เอาว่ามีคนนึงนะคะ โดนกินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าไม่ตายค่ะ เฮ้ย ถือว่าแบบแข็งอยู่ เอ้า แล้วเธอ เธอเข้าไปทำไม โจฮันน่า โจฮันน่าเข้าไปดูคนอื่นอาบน้ำได้ยังไงล่ะคะเนี่ย วิ แล้วดูเหมือนว่าห้องนี้เขาจะแบบว่ามีการจู่จงจู่จีกันนะคะ เอ้ย คุณดอนกับคุณคนนี้นี่มันแบบ something อะไรปะ อุ๊ย ดูการมีการแบบว่ารักษาความสะอาดให้อ่ะ โอ้ ไม่ธรรมดา เฮ้ย ดูเหมือนว่าเขาจะสนใจต้นหน้าวัวหรือเปล่า นั่นลงไปแล้วลงไปแล้ว ไหนดูซิคุณจะไปทำอะไรคะคุณอุ๊ย เนี่ยก็เริ่มมีคนแบบว่ามาเล่นนะคะ มาหยอกล้อกับน้องๆกันแล้วนะ ใช่สิ ก็น้องๆน่ารักซะขนาดนี้จะไม่หยอกล้อได้ยังไง อุ๊ย ดูดูดู และดูคุณจูดิตค่ะ อุ๊ย ใครจะไปคิดค่ะว่าดาราของเราเนี่ยจะมีมุมขี้เล่นขี้เล่นแบบนี้ด้วยนะคะ นี่คือไม่มีใครคิดจะหยิบเค้กเลยเหรอฮะ จะเล่นกันอย่างเดียวเหรอ โอ๊ย ตายละ เล่นเป็นสัตว์เลี้ยงเลยทีนี้ ให้ตายเถอะคือตอนนี้ดิฉันลุ้นมากเลยว่าใครจะตายก่อนกัน แต่คือแบบดูทรงแล้วก็น่าจะใช้เวลาสักพักนะ เพราะว่าแต่ละคนก็คือแบบว่าเล่นกับน้องๆเฉยๆอ่ะ ไม่ได้แบบไปแย่งหยิบเค้กหรืออะไร แล้วนี่ทำไมสองคนนี้ยังไม่ไปไหนอีก จะมาอยู่หน้าบ้านแบบนี้ตลอดกาล แล้วก็บ่นว่าร้อนไม่ได้นะคุณแนนซี่ คุณแนนซี่จะเป็นแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะคะ โอ้ คุณแนนซี่เนี่ยหัดอ่านหนังสือบ้างนะคะ ถ้าร้อนก็เข้าบ้านฮะ จะไปยากอะไร และนี่ค่ะ คุณผู้หญิงคนนี้ค่ะ เนื่องจากว่านางนะคะ โดนกินตั้งแต่เริ่มเกมเลยงงมาก เริ่มปุ๊บคือแบบไปไปโดนกินเฉยเลยนะคะ ตอนนี้ก็เลยรู้สึกเพลียแล้วก็
Sestabay.
มาเติมพลังด้วยการกินถั่วลันเตานะคะวิแต่นางรู้สึกล่าเริงนะ ตอนนี้บรรยากาศทั่วไปก็ปกติดีค่ะ ทุกคนใช้ชีวิตกันปกติมีการเล่นกงเล่นเกมนะคะ แล้วก็โอ้ยไม่มีใครสนใจน้องวัวนอกจากคุณเจจูดิตของเราอีกแล้วค่ะ โอ้ดาราสาวซุปตาของเราก็คือสุ่มเสี่ยงมากที่จะโดนกินนะคะ นี่มีการง่ำเฮ้ยดิฉันไม่ได้คิดไปเองนะ คือสองคนนี้เขากระหนุ่งกระหนิ่งกันจริงๆว่ะ เฮ้ย something ปะเนี่ย something ปะเนี่ยคุณดอนเออเมื่อไหร่คุณจะเลิกเล่นคอมอะฮะผมอยากเล่นแล้วอะเนี่ยผมเบื่อที่จะเล่นเกมมือถือแล้วนะ คุณไปคุยกับลามะไหมอะไม่ต้องเล่นคอมอีกแล้วอันนี้มันคอมของผมนะเอาสรุปมี something ปะเนี่ย แต่นี้ค่ะ คุณลุงเจฟฟี่ของเรานะคะ มาเล่นกับน้องแล้วนี่มีการหยอกลงหยอกล้อนะคะโอ้โห ตาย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 ก็อย่าหยอกแรงนะหยอกแรงกัดจริงนะบอกไว้ก่อนโอ้ยคุณผู้ชมแล้วตอนนี้ต้นวัวของดิฉันเริ่มที่จะตายแล้วยังไม่มีใครตายเลยคือซิมอะยังไม่มีใครตายแต่ต้นวัวตายไปแล้วดูสิทำไมไม่สนใจก้อนเค้กที่น้องเอามาล่อล่ะเนี่ยดูสิโอ้โหเค้กออกจะน่ากินเมินเฉยต่อกันได้อย่างไรคะถามจริงเถอะหรือว่าบ้านนี้มันจะมีอะไรให้ทำมากเกินไปหรือเปล่าอ่ะคุณผู้ชมเอาจริงๆดูก็น่าจะรู้แล้วนะว่าดิฉันอยากให้พวกคุณเล่นอะไรกันนะซิม <laughs> ดิฉันอยากให้พวกคุณมาเล่นต้นวัวเข้าใจบ่เออคุณแนนซี่ดีมากเล่นไปนะคะแต่ยังไม่มีใครหยิบเค้กเลยนอกจากคุณผู้หญิงคนแรกอ่ะคุณผู้ชมคิดดูดิเฮ้ยทำไมคุณดอนถึงเป็นคนที่มีเสน่ห์ขนาดนี้คะเดี๋ยวคุณแนนซี่คุณเจฟฟี่ก็อยู่ที่นี่นะคุณแนนซี่ไม่ได้นะโอ้ละใครเนี่ยใครมาหลับอยู่ตรงนี้เดี๋ยวโอ้ คุณเอมม่าผู้ที่โดนรับประทานไปคนแรกของเรานะคะก็คือแบบว่าฉลาดแล้วอย่างรู้แล้วนะคะนอนไปเลยค่ะจะได้ไม่โดนกินเฮ้ยเอาว่าเอาว่ามีคนจะกินแล้วคุณผู้ชมหยิบออกมาเอ้าเอา ไปไกลไปไกลอร่อยไหมอร่อยไหมลูกอร่อยหรือเปล่าเอ้ยโอ้เออ เออโอ้โหถึงกับขย้อนออกมาขนาดนี้เฮ้ยทำไมไม่มีใครตายสักที โอ้ my god ทุกคนดวงแข็งมากเลยคุณโจฮันน่าคุณโจฮันน่านี่ดูเหมือนว่าจะเป็นเอเลี่ยนด้วยนะคะดวงแข็งสุดๆไปเลยเฮ้ยเฮ้ยมีคนจะกินอีกเหรออ๋อไม่ใช่เขามาเล่นเฉยๆนะคะนี่สรุปดิฉันมาทำต้นวัวตายหรือซิมตายกันแน่ challenge วันเนี้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแนนซี่วิ่งมาทำอะไรคะวิ่งมาทำอะไรคะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเอ้ยมันน่ากินจังเลยโอ๊ย โดนไปแล้วค่ะโดนหม่ำไปเรียบร้อยแล้วเป็นไงลูกอร่อยไหมจ๊ะ อร่อยหรือเปล่าไม่อร่อยไม่อร่อยอีกแล้วคุณผู้ชม คือคือยังไงทำไมซิมที่นี่มันดวงแข็งขนาดนี้คะถามจริงเถอะตอนนี้ก็คือโอ๊ยเดี๋ยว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 กินใครเข้าไปอ่ะกินใครอ่ะอุ๊ยคุณดอนเหรออุ๊ยตายแล้วคุณดอนก็ไม่อร่อยว่ะคุณผู้ชมบ้าคุณดอนออกจะแซ่บ <laughs> ไม่อร่อยตรงไหนออกจะแซ่บเฮ้ยต้นวัวมันชอบกินรสชาติแบบไหนอะถามจริงเหรอเนี่ยคุณผู้ชมไม่แซ่บตรงไหนเอาปากกามาวงถามจริงอุ้ยตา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 ยโอ้ไม่รู้จักของดีซะแล้วแล้วคุณเอมม่าของเรานะคะก็หลับปุ๋ยเลยค่ะจีเนียสนะถือว่าเป็นซิมที่ฉลาดมากใช้การแบบหลับการนอนในการที่แบบว่าเออเอาตัวรอดใดๆนะคะ แต่คนที่จะไม่รอดก็คือคุณจูดิตเนี่ยแหละคุณผู้ชมตายแล้วอย่าบอกนะว่าคุณจูดิตอุ้ยโดนกินสองเลยค่ะโดนกินไปสองคนพร้อมกันเลยคุณจูดิตกับคุณเจฟฟี่ถ่ายรูปไว้เลยค่ะเซลฟี่ไว้เลยค่ะถ่ายไว้เลยค่ะเอาไปออกข่าวช่องหนึ่งเลยค่ะหน้าหนึ่ง <laughs> ออกข่าวหน้าหนึ่งอุ้ยอุ้ยเราดูเหมือนว่าคุณปาปาลาซี่ของเราจะผิดหวังหรือเปล่าอุ้ยเดี๋ยวกินรัวๆเลยตอนนี้โอ้โห โอ้โหต้นวัวของเรา เอ็ม วี พี นะคะเนี่ยกินกันรัวๆอุ้ยนั่นก็กินอีกปะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมกินกันเยอะขนาดนี้เดี๋ยวพอจะกินก็กินรัวๆเลยนะคะตอนนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โหขย้อนออกมาหมดเลยอะไม่มีใครตุยเลยคุณผู้ชมคือน้องวัวแบบตุย <laughs> น้องวัวเนี่ยแหละที่เป็นคนตุยนะคะคือตอนนี้งงมากว่าสรุปใครจะตุยก่อนกันแน่สรุปต้นวัวหมดบ้านก่อนจะทำยังไงคะถามจริงหืมหอมจังเลยนะคะคุณผู้หญิงกินข้าวมีจ้าดอนนี่เจ๊ทำสุดฝีมือเลยนะดอนนะแต่เจ๊ทำไปกินเองแหละหุยคุณผู้ชมอย่าบอกนะเสียงแบบนี้อุ้ยยมทูตมาแล้ว What อย่าบอกนะว่านี่จะเป็นศพรายแรกจริงด้วย โอ้โหคุณมาเชล คุณมาเชลได้จากเราไปแล้วค่ะโอ้โหคุณปาปาลาซี่มาร้องไห้นะคะโอ้ยคนที่เห็นคนแรกคือคุณดอนใช่ไหมดังนั้นคุณดอนนะคะจะเป็นคนได้ลิ้มรสชาติมิลเชคแสนอร่อยโอ้ มิลเชคที่ทำมาจากซิมค่ะคุณผู้ชม เออเราฆ่าซิมเพื่อมาเป็นน้ำนมที่สุดแสนจะอร่อยอะไรอย่างนี้มาค่ะคุณดอนมารีดนมคุณมาเชลกินเร็วอุ้ย <laughs> พูดแล้วแปลกๆนี่เป็นไงคุณผู้ชมอันนี้คือเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะแก่นแท้ของชีวิต แก่นแท้ของชีวิตนี่เราจะได้กินแก่นแท้ของชีวิตค่ะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันเขียนว่าอะไรนี่คุณผู้ชม Essence of Marshall Life แก่นแท้ของชีวิตของมาเชลนี่เรากำลังจะดื่มด่ำชีวิตของมาเชลนะคะมาดูกันว่าดื่มไปแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงโอ้โหมีการเก็บภาพด้วยค่ะสำหรับการดื่มซิมครั้งแรกในประวัติศาสตร์เป็นไงโอ้โหมีบัฟความสุขคุณผู้ชมตายแล้วบัฟความสุขจากการกินคนอื่น น่ากลัวมาก คือมันส่งเสริมทักษะร่าเริงด้วยนะ คุณผู้ชมแสดงว่าซิมแต่ละตัวนะคะ ก็จะแบบว่าส่งเสริมทักษะที่ต่างกันอะไรอย่างงี้ป่ะ ถ้าเราฆ่าซิมตัวไหนแล้วเรารีดน้ำนมออกมาอย่างเงี้ย มันก็อาจจะเป็นทักษะแบบว่าตามซิมแต่ละตัวไป สำหรับคุณมาเชลก็จะเป็นการแบบว่าร่าเริงอะไรแบบนี้ อุ๊ย น่ากลัว ส่วนคุณเอมม่าของเราก็ยังหลับไหลอยู่งงมาก กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอนเหมือนใครกัน เหมือนใครกันคะ เอาว่าเราได้คัดผู้เข้าแข่งขันออกไปแล้วหนึ่งคนนะคะ แล้วตอนนี้ดูซิว่า อุ๊ย อุ๊ย ดูเหมือนว่าจะมีคน My God เดี๋ยวยมทูตยังไม่ทันกลับบ้านเลยนะคะ คุณผู้ชม ก็เกิดการตายขึ้นอีกครั้ง โอ้โห ยมทูตนี่บอกว่ายังไม่ทันได้เก็บ iPad เลยนะ ตายกันอีกแล้วหรอ อุ้ย ร้องไห้ ร้องไห้เป็นสายเลือดกันไปเลยค่ะ ซิมตรงนี้ เราก็คิดว่านะคะ เราจะให้คุณโจฮันน่านะ เป็นคนได้ดื่มลิ้มรสน้ำนมมิลเชคของเรานะคะ ในครั้งนี้ เพราะว่านางอยู่ใกล้ที่สุดเนาะ เราไม่แน่ใจว่าใครเห็นก่อน ที่แน่ๆ ดิฉันเนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นคนเห็นก่อน <laughs> โอ้ โอเค มา รีดนมเลยจ้ะ ไปเลยลูก รีดนม รีดนม เฮนูเข้าบ้านดีสิ มา มาให้รีดนมซะดีๆนะคะ อุ้ย เอาว่า เอาว่า ดูซิว่า วิเนี่ย แล้วเขาเป็นเอเลี่ยนเห็นไหมคุณผู้ชม แต่ตอนนี้นางปวดห้องน้ำมาก ดื่มแก่นแท้ชีวิตของเอลิซาค่ะ คุณผู้ชม มาดูกันว่าแก่นแท้ชีวิตของเอลิซาเนี่ยจะเป็นยังไง เอา ก็ยังเศร้าสุดๆอยู่แฮะ เฮ้ย เขาบัฟสมาธิว่าคุณเอลิซาคือบัฟสมาธินะคะ คุณผู้ชม เฮ้ย อย่างนี้เราก็สามารถเปลี่ยนอารมณ์ด้วยการที่แบบฆ่าซิมแล้วก็นำนมมาดื่มอย่างเงี้ย ก็เปลี่ยนอารมณ์ได้เลยดิ ก็คือแบบถ้าอยากมีอารมณ์ไหนก็แค่แบบไปรีดนมมาแล้วก็ดื่มอะสะสมซิมไว้เยอะๆอะไรแบบเนี้ย อุ๊ย แอบหลอนเหมือนกันนะ แล้วตอนนี้คุณจูดิตก็เศร้าสร้อยมากเลย เข้าใจนะคะ อารมณ์ศิลปินก็จะอย่างงี้ อุ๊ย แล้วคุณเอมม่าของเราตื่นแล้วค่ะ ตอนนี้เหลือหกคนนะคะ ผู้เข้าแข่งขัน ส่วนคุณโยมทูต <laughs> คุณโยมทูตบอกว่า เออ เดี๋ยวฉันเล่นคอมรอแล้วกันนะ เผื่อว่ามีใครตายอีกจะได้ไม่ต้องแบบไปไปมามาอะไรแบบนี้นะคะ แล้วตอนนี้ทุกคนก็ต่างเศร้าสร้อยนะคะ และคุณผู้ชายสองคนนี้ก็นั่งคุยกัน อย่างกับแบบว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะ อันนี้ตื่นมาก็กิน อุ๊ย เดี๋ยวนะ คุณเจฟฟี่ My God คุณเจฟฟี่กำลังจะตาย แล้วตายต่อหน้า คุณภรรยา คุณผู้ชมแต่คุณภรรยาบอกว่า โอ้ยง่วงนอนจังเลย ไม่เห็นมีอะไรน่าตื่นเต้น โอ้ย ต้องร้องไห้สินะ ฉันก็ลืมไปนะว่าเขาเป็นสามีฉัน พอดีว่าหลงรักคุณดอนเยอะไปหน่อย นี่ค่ะคุณโยมทูตนะคะก็รีบ shutdown คอมนะคะแล้วก็ลงมาทำภารกิจของเขานะคะโดยการแบบว่าส่งวิญญาณอะไรแบบนี้อะเราตัดสินใจว่าให้คุณโจฮันน่ากินดีกว่านะคะคุณผู้ชมให้เขาดื่มดีกว่าคือถ้าให้คุณแนนซี่ดื่มอ่ะมันจะโหดร้ายเกินไปป้านี่มันสามีเขาเลยนะโหดร้ายเกินโอเคไหนดูซิดื่มแล้วจะมีบัฟอารมณ์อะไรคะรอบนี้อุ้ยแต่เขาดูชอบนะคะที่ดื่มอะไรพวกนี้อุ้ยอันนี้เป็นแบบว่าแรงบันดาลใจโอ้ยไม่ธรรมดา คุณเจฟฟี่นะคะก็จะมีบัฟแรงบันดาลใจอะไรแบบนี้นะคะ เฮ้ยกูดเหมือนกันนะเหมาะมากเลยกับงานแบบพวกต้องการแรงบันดาลอุ๊ยเอาเอาเอาคุณโจฮันน่าเหมาะมากเลยกับงานที่แบบว่าเป็นแบบต้องการแรงบันดาลใจ ต้องการแรงบันดาลใจ <laughs> โอ้แบบพวกวาดรูปอะไรแบบเนี้ยคุณผู้ชมเขียนหนังส่งหนังสือคุณโจฮันน่าจะให้ฉันพูดไหมคะโอ้จะมาลงมาลมอะไรบ่อยๆส่วนคนนี้ก็กินแล้วก็นอนเอ้า <laughs> กินแล้วก็นอนแล้วคุณโจฮันน่าก็ล้มอย่างเดียวเลยโอ้ยแล้วตอนนี้นะคะผู้เข้าแข่งขันของเราก็ลดน้อยลงไปทุกทีคุณเอมม่ามาทำอะไรคะไม่ได้มากินเค้กหรอคะมาเก็บจานหรอคะโอ้ย เขาดูเป็นคนระวังตัวคุณดอนก็สลบสลายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะณจุดๆนี้ก็รู้สึกว่ามันสงบสุขดีอยู่นะเอ้าแล้วเดี๋ยวนะ และอ๋อ โอเค เป็นเป็นดาราภาษาอะไร อืมโอเคคุณจะไปทำอะไรอุ๊ย คุณจะไปกินเค้กเหรอคะคุณจูดิต โฮ้ยแล้วดูท่าเดินไปกินเค้กของเขาคือแบบสวยสดงดงามมากเลยค่ะ อุ๊ย แล้วแล้วตายเลยคุณผู้ชมโอ้ยตายแล้ว ดารา ดังระดับโลกได้ตายจากไปแล้วแล้วคนที่มาเห็นเป็นคนแรกคือน้องเอมม่าของเราค่ะท่าทางน้องเอมม่าจะได้ลิ้มรสดาราของเราแล้วนะคะอุ๊ย รสชาติดาราจะเป็นยังไงนะเอ้ากลัวฝน <laughs> กลัวฝนวิ่งเข้าไปแล้วมาค่ะเอมม่ามาดื่มซะดีๆไหนดูสิว่าน้ำนมของคุณจูดิต <laughs> น้ำนมของคุณจูดิตว่ะจะบับอารมณ์อะไรนะคะนี่ Essence of Judith นะคะมา มามาอะมัมมัมมัมซะหน่อยอู้ เฮ้ยมีความสุขขึ้นทันใดเลยคือบัฟของคุณจูดิตน่าจะเพิ่มความสุขเฉยๆนะคะไม่ได้มีแบบบวกอารมณ์อะไรเลยอะแค่เป็นความสุขคือความสุขก็โอเคแล้วป้าเอาจริงๆอะเออถึงแม้ว่าจะร้องไห้โศกเศร้ากับการจากไปของคุณจูดิตแต่ก็มีความสุขค่ะเพราะว่าดื่มน้ำนมไปแล้วตอนนี้นะคะการแข่งขันของเราก็ดุเดือดมากๆเออ เดี๋ยวนะ คุณโจฮันน่าไม่ โอ้โห ตายรัวๆเลยค่ะนะจังหวะนี้นะจุดๆนี้ก็คือตายรัวๆเฮ้ยไหนดูซิว่าน้ำยาน้ำนมของเอเลี่ยนเนี่ยจะรสชาติเป็นยังไงนะคะอุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้อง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 บอกว่ากินเค้กก้อนนี้บ้างสิจ้า โอ้ เอาออกมาล่อเลยนะคะณจุดจุดนี้เฮ้ยแล้วหลุมศพของเอเลี่ยนมันหน้าตาเป็นแบบนี้หรอดิฉันเพิ่งเคยเห็นคุณผู้ชมดิฉันไม่เคยเห็นเอเลี่ยนตายมาก่อนอันนี้เพิ่งเคยเห็นค่ะโอเคเดี๋ยวให้คุณแนนซี่นะคะเป็นคนทานละกันนะไปคุณแนนซี่ไปดื่มเลยน้ำนมจากเอเลี่ยนนะ <laughs> น้ำนมจากเอเลี่ยนจะรสชาติเป็นยังไงเอ่ยสีก็เหมือนเดิมนะคุณผู้ชมเป็นสีใสๆเหมือนเดิมเลยนะคะนี่ได้มาแล้วค่ะแก่นแท้ของคุณโจฮันน่านะคะดื่มไปเลยค่ะคุณแนนซี่ดื่มไปเลยความเศร้านะคะจะหายไป หายหรือเปล่าไม่หายแฮะ ไม่หายแฮะไหนดูซิว่าบัฟอะไรไม่บัฟอะไรเลยบัฟแค่ความสุขเฉยๆนะคะเอาเอาเอาเป็นไรอะเป็นไรอะ ทำท่าอะไรอะแต่ตอนนี้นะคะผู้เข้าแข่งขันของเราก็เหลือสามท่านเป็นที่เรียบร้อยโอ้ มีมีการแบบกลัวฟ้าฝนตกวิเดี๋ยว เดี๋ยว คุณแนนซี่ ถือว่าคุณเอมม่านี่ฉลาดนะคะคุณผู้ชมเขาได้ทำการแบบว่ากลับบ้านขึ้นไปนอนไปว้ายเดี๋ยวอะเดี๋ยวเดี๋ยวได้มีผีแวมไพร์อีกเดี๋ยวได้มีผีแวมไพร์อยู่แถวนี้แน่นอนนะคะโอเคคุณดอนเป็นคนเห็นดังนั้นให้คุณดอนเป็นคนดื่มค่ะอุ้ยบีบออกมาคั้นออกมาค่ะน้ำนมสดๆจากเต้าอุ้ย แล้วอันนี้เป็นสีเขียว แต่ทำไมมันเขียนว่าแก่นแท้ความสุขของเอมม่าแปลกจังเลย อันนี้มีเขียนอารมณ์บอกเลยค่ะคุณผู้ชม เอ๊ะแปลกจังเมื่อกี้คุณคุณเอมม่าเหรอเขาชื่อว่าแนนซี่ไม่ใช่เหรออุ๊ยแปลกจังเลยอะโอเคตอนนี้นะคะแก่นแท้ของความสุขเฮ้ยส่งเสริมอารมณ์มีเสน่ห์ว่า เฮ้ยไม่ธรรมดานะเนี่ยคือแบบดิฉันเป็นคนที่ชอบใช้น้ำยาเสน่ห์มากๆเลยอะถ้ามีต้นวัวอย่างนี้ก็ก็ดีอยู่นะก็คือไม่ต้องเสียตังค์ซื้อเลยนะคุณผู้ชมถ้าเกิดแบบว่ามีต้นวัวต้นนี้นะคะเอ้ยและตอนนี้นะคะการแข่งขันกระดุเดือดมากนอนกันหมดนอนทั้งคู่โอ้ฉลาดกันทั้งคู่เลยนะคะสำหรับสองคนสุดท้ายของเราอุ๊ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะอ๋อเล่นด้วยเขาไปเล่นด้วยเฉยๆค่ะไม่ได้ไปกินเค้กแต่อย่างใดแต่คุณเอมม่าเนี่ยไปเล่นด้วยเฉยๆดูเหมือนว่าเธอจะเป็นคนที่เข็ดนะคะก็คือเป็นคนที่โดนต้นวัวกินไปคนแรกนะแล้วก็ไม่ค่อยไปยุ่งกับต้นวัวอีกเลยอะใช้ชีวิตของตัวเองค่ะกินขนมปงขนมปังเบอร์เอาเดี๋ยว เดี๋ยวดิฉันเพิ่งพูดไปเองว่าเธอไม่ค่อยไปยุ่งกับเค้กก้อนนี้เดี๋ยวนะดูเหมือนว่าจะอดใจไม่ไหวค่ะเฮ้ย แล้วไม่ตายด้วย คุณผู้ชมแล้วไม่ตายด้วยคุณเอมม่าของเราก็คือดวงแข็งนะ ว่าไปดวงแข็งเด้อไม่ตายเด้อเฮ้ยนี่นางคือโดนกินรอบที่สองแล้วนะคะก็ยังไม่ตายนะเอาว่ะสองคนนี้มันดุเดือดว่ะคุณผู้ชมมันดุเดือดเฮ้ยแล้วเดี๋ยวนะคุณดอนตามมาติดๆเลยคุณดอนกำลังจะวิ่งไปแอมเค้กแล้วค่ะโอ้ยคุณดอนจะมาฆ่าตัวตายแบบนี้โอ้โห รอดเหรอ รอดเหรอโอ้โหสองคนสุดท้ายนี่มันดุเดือดจัด ดุเดือดจัดจัดคุณผู้ชมรอดอีกแล้วยังไม่มีใครตายเลย โอ้โห ใครจะเป็นคนรอดคนสุดท้ายคะถามจริงเถอะซิมตัวไหนจะฉลาดกว่ากันเมื่อกี้ก็คือสงสัยว่าน้องจะหิวนะคะคุณผู้ชมน้องก็เลยแบบว่าเอ๊ะไปกินเค้กดีกว่าอะไรแบบนี้ทั้งๆที่ตัวเองเพิ่งทำเบอร์เกอร์เสร็จงงเหมือนกันทำไมไม่กินเบอร์เกอร์ให้มันเรียบร้อยอุ๊ยแล้วคุณดอนไปไหนเดี๋ยวคุณดอน คุณดอนจะไปไหนไม่นะไม่นะอย่าบอกนะว่าเราได้ผู้ชนะเรียบร้อยแล้วโอ้โห นี่มันน่ากินจริงๆเลยโอ้ย เอือ คุณผู้ชมคนที่ชนะคือเอมม่าเฉยเลยพีคมากคือนางเป็นคนแรกที่โดนกินแล้วนางชนะได้ยังไง โอ้โหแล้วมากินเบอร์เกอร์แบบว่า อร่อยโอ้โหชัยชนะนี่มันหอมหวานชัยชนะที่มันอร่อยจริงๆเลยโอ้โหร้ายกาจมากๆเลยนะคะสำหรับผู้หญิงคนนี้นะคะโอ้โหทำเป็นร้องไห้ทำเป็นเสียใจแต่ที่ไหนได้นะคะนางวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วค่ะว่านางเนี่ยจะอยู่รอดเป็นคนสุดท้ายแล้วก็ได้รางวัลเป็นการดื่มนมวัวตลอดกาลเย้ไปไปดื่มนมค่ะไปดื่มนมคุณดอนก่อนสิโอ้ว่านมคุณดอนเนี่ยจะอร่อยไหม ป้าข้างหลังนี้ก็คือแบบว่าอยากได้ต้นวัวบ้างนะคะแต่เสียใจด้วยค่ะว่าต้นวัวพวกนี้มันพิเศษมากๆมันมีแบบว่าชีวิตของใครบางคนอยู่ในนี้ด้วยนะนะคะอุ้ยรสชาติคุณดอนเป็นยังไงรสชาติคุณดอนคือล่าเริงค่ะโอเคค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้เราก็ได้ผู้ชนะเป็นคุณเอมม่าเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าใครชอบการทดลองแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะคะว่าอยากให้ทดลองอะไรอีกไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย